คนว่าไม่ธรรมชาติ
ที่รูปเขาสวยๆเนี่ยฝีมือแม่ทั้งนั้น ช่วงนี้ขาดน้องโบกับน้องฟิลเออต้องซะหน่อยค่ะ
ใช่ เขาเนี่ยได้ inspire มาจากหมอนอิงอ่ะของจักรภักดี
อื ม อ๋อ อืม
ก็คือมีชัยก็คือมงลง
คุณภาพนี่คือไม่ต้องบอกว่าคับแก้วนะ มันล้นแก้วอะบอกเลยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ ตื่นเช้าแบบหน้าสดเลย
อืม
นะคะ ก็นี่คืออยู่บนเตียงเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนิดๆนะคะ
อือฮึ
ไม่เมื่อกี้ก็คือแอบไปล้างหน้าแปรงฟันอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตาม request ที่ทุกคนขอมานะคะว่าอยากเห็น one day with มัมอุและพาเพื่อนที่บ้านนะคะ ในแบบว่าสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็แบบว่าอยู่บ้านเนี่ยเราทำอะไรบ้างเพราะว่าเราก็ออกไปไหนไม่ได้ถูกไหมทุกคน
อ่า อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ก็จัดให้แล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะ activity แน่น ๆ เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะธีมหลักๆของเราก็จะเป็นแบบอยู่บ้านแบบ Korean style
อ่า
หนึ่งสั่งอาหารเกาหลีทำอาหารเกาหลีใช
เพราะว่าแม่อยากทานแม่อยาก่ทาน
อะไรต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็น
อืม
Korean style ในฉบับแม่อุและพะเพื่อนยังไงก็รอติดตามกันนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปทานกันอาหารเช้ากันเลย
เมื่อคืนนั้นนอนนะตีสองเนี่ยลูกซีรีส์สนุกอ่ะลูกตอนเนี้ย
มีตัวอะไรอะ Penthouse
เพนเฮาส์เออดูเหมือนออกทะเลไปแล้วแต่มันไม่ได้ไงลูกเพราะว่ามันดูภาคหนึ่งภาคสองมันก็ต้องดูภาคสามไม่ดูก็ไม่ได้เออดูไปแล้ว
อืม อืม ดูแล้ว มีดูมาแล้วคือ ใครดู Penthouse คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะทุกคน
อืม
เพราะว่ามีดูไปหมดแล้วนะคะสามแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่จบ
ใช่ ใช่ใช่
ก็เป็นแบบ weekly episode ของเราเราดูหาเรื่องมาก
อืม
ดู Nevertheless
อืม
ซึ่งก็ยังไม่จบเหมือนกัน
เออไม่ได้เลย
แล้วคือแบบพอพอดูซีรีส์ที่มันยังไม่จบคือมันแบบมันทรมานมาก
ใช
เพราะแบบว่าต้องมานั่งรอว่าแบบ
่ อืม
ปีนี้เมื่อไหร่จะมา
จริงๆเนี่ยปกติเนี่ยเป็นคนที่เวลาดูซีรีส์เนี่ยจะไม่ยอมดูแบบประเภทแบบยังไม่อวสานนะตอนแรกนึกว่าเพนเฮาส์เนี่ยจบอวสานแล้วก็เลยเผลอเข้าไปดู
เอองง
อืมเผลอเข้าไปดูกลายเป็นว่ายังไม่จบเลยเนี่ยเลยเดือดร้อนเลยเนี่ยก็ต้องรอไปอีกพอมันเป็นภาคสามเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเหมือนว่าเอ้าภาคหนึ่งภาคสองมันเป็นยังไงวะเนี่ยมันมันเหมือนมันตัดตอนไปแล้วอะบางทีนะซีรีส์เนี่ยทำหลายๆภาคนี่มันก็ไม่ดีเหมือนกันอะเพราะมันชอบลืมไปแล้วไงเออ
อืม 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 เออเพราะเราจำไม่ได้อืมใช่
เมื่อคืนเลยนอนดึกไปนิดนึงค่ะตีสองค่ะ
แล้ว ของเราดูใช่ไหมเพราะว่าเราอะตามมาจากนางเอก
อืม อืม
นางเอกคือที่เล่น The World Married Couple
เออ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งนางเอกคนเนี้ยน่ารักมาก
อืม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 
แบบชอบมากแล้วผิวดีมาก
อืม
ตอนนี้เรามี goal ใหม่แล้วนะคะทุกคนเราอยากจะผิวดีเหมือนดาราเกาหลี
อืม อืม
ถ้าใครแบบตามพวกแบบอินฟลูเอนเซอร์เกาหลี ทุกคนจะรู้ว่าเขาแบบผิวเนียนมาก แล้วก็แบบแทบจะไม่ค่อยมีรูขุมขนเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
Amazing มาก มาลองดูกันว่าเนี่ย เราจะพิชิต goal นั้นได้ไหมนะคะ โดยการใช้สกินแคร์ของเกาหลี
อืม อืม
เราจะใช้ของแบรนด์อะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้
อืม
ฟังกันอีกทีนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ
อืม
ขอไปทานข้าวก่อนนะทุกคน
ค่ะ
วันนี้นะคะบอกเลยว่า one day with แม่อุและพะเพื่อนบอกเลยว่าจุกๆแน่นอนนะคะทั้งวัน
อืมเต็มวันค่ะ
แล้วก็ใครดู เป็นแฟนซีรีส์เกาหลีก็คอมเมนต์มาคุยกับพวกเรานะคะเพราะเราสองคนคืออยู่บ้านก็คือดูแต่ซีรีส์เกาหลี
อือฮึ
โดยเฉพาะคุณอูนะคะ
โอ้โฮ
แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปแต่งหน้าเดี๋ยววันนี้เรามามีแนะนำสกินแคร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
ใช่ ๆ
เพราะว่าทางแบรนด์นี้เขาใจดีมากส่งมาให้เราลองใช้
อืม
ซึ่งบอกเลยว่าปังมาก เพราะมันเป็นอะไรที่เราสองคนนะอยากลองมานานแล้ว
อืม ใชๆ
แล้วพอ่ลองแล้วมันเฮ้ย
ๆ
Amazing มากเราก็ได้ยินเสียงเลื่องลือของเขามาพอสมควรทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะคะว่า
อืม อืมอืม ค่ะ
History of Whoo เนี่ยก็ดังมากๆ
อืม
แล้วก็เซเลบเกาหลีหรืออินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านก็คือใช้
อืม อือฮึ
แล้วด้วยความที่เราอยากจะผิวเหมือนเกาหลีนะคะก็เดี๋ยวไปเชิญชมกันนะคะทุกคนว่าวันนี้
อา อือฮึ
item ที่เราจะมาใช้ก่อนแต่งหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง มีเวอร์ชั่นก่อนนอนด้วยนะคะ ทุกคนก็ติดตามกันจนถึงท้ายคลิป
เออ
ก็เมื่อกี้ก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำล้างหน้ากันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อา
ก็เดี๋ยวจะต้องมาลงสกินแคร์กันก่อนที่จะไปแต่งหน้าเนาะ
อืม อา
ก็เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
อา
ว่า
ค่ะ
เราจะเริ่มทำคอนเทนต์แรกเป็นยังไง
อา
เนาะก็
แต่อย่างไร เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะพูดอะไร เราต้องขอบคุณเขาก่อนสิ
อ่าใช
ที่ทางแบรนด์
่
The History of Whoo เนี่ยส่งมาให้เรา อลังการมาก
ใช่
ๆ เนาะ เพราะเพื่อนเนี่ยเอามาให้แม่ดูวันที่เขาส่งมานะ บอก โอ้โฮ ลูกเขาส่งมาให้ขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะมาก
มันเหมือนแบบ
ใช่
เหมือนรู้อะ
อืม
ว่าตอนเนี้ยเราสองคนขาดอะไรคะ
ขาดโบท็อกและฟิลเลอร์และต่างๆนานาก็คือไม่ได้เข้าคลินิกมาสักพักนึง่แล้ว
โอ้ ใช
ก็เลยต้องการสกินแคร์ที่มันแบบทรงคุณค่า
อืม ใช่ใช่ใช
นิดนึงเนาะ ก็เลยเนี่ยทางแบรนด์เอ่อ
่
The History of Whoo นะคะ เขาก็ได้ส่งทั้งไลน์ของ Hwanyu นะก็ซึ่งเป็นไลน์ที่แบบโด่งดังของเขาอยู่แล้ว
อืม ใช
แล้วก็อีกไลน์หนึ่งนะคะ
่
ก็คือไลน์ Royal Privilege Cream นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่เขาบอกเลยว่าปังที่สุดและเป็นตัวท็อปของทางแบรนด์เขาเลย แต่ว่าตัว
อะ
Royal Privilege Cream เนี่ย เดี๋ยวเรายังไงเราไปเจอกันตอนเย็นนะคะ เพราะว่าจริงๆเรากับแม่ได้ลองทดลองใช้กันมา
อา
ก็เลยรู้สึกว่าตัว Royal Privilege Cream เนี่ย
ใช่ๆ ๆ
เป็นอะไรที่เหมาะกับการใช้ก่อนนอนสำหรับเราสองคนมากกว่า
อา
ส่วนตัว Hwanyu เนี่ยเป็นอะไรที่เราชอบใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วก็จะมีบางตัวที่เราก็ใช้ตอนกลางคืนด้วย
อืม อา แล้วบอกเลยว่า ในเมื่อเขาส่งมาให้เราอลังการแบบนี้ แล้วบอกเลยว่าเราลองกันแล้ว สองคนแม่ลูกนะ สุดจริง ๆ คุณภาพนี่คือไม่ต้องบอกว่าคับแก้วนะ มันล้นแก้วอะ บอกเลยนะคะ
อืม
แล้วในเมื่อเขาส่งมา ในเมื่อเขากล้าส่งมาให้เราขนาดนี้ เราก็กล้าที่จะรีวิวแบบจัดเต็มอะ
อ่าใช่
ไหนลูกลองรีวิวซิอือฮึ
ก็คือตัวที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นรุ่น Limited Edition เป็นเหมือน Special Edition ของปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ อา อืม
ที่ผ่านมานี่แหละ
อา
ก็คือตัว Hwanyu Imperial Youth Cream Set ของเขาอันเนี้ยประกอบด้วยนะคะ
ๆค่ะ
ตัวครีมกระปุกใหญ่ตัวนี้เลยนะ
อืม
ซึ่งเป็น Signature ของของเขา
จ้ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่เขาจะส่งมาก็คือจะเป็นตัว
อืม
Travel Size ทั้งหมด
โอ้เยี่ยม
คือมาทั้งหมด ห้า ชิ้นก็คือบอกเลยว่าจุกๆ
เออ
คือคุ้มมากๆ คุ้มราคาที่ได้ใช้เนาะแล้วอย่างน้อยที่มันมาเป็น
มาก ใช่ ๆ
travel size อะเราจะได้ทดลองก่อนว่าเราชอบไหม
อืม เออ ชอบตรงเนี้ยเนาะอืมอืม
แล้ว เออใช่ชอบตรงนี้แหละแล้วคือพอถ้าเราชอบเราจะได้กลับไปซื้อแบบ full size มาใช้จะได้เหมือนแบบไม่ต้องเสียตังค์หลายๆต่อ
ใช่ๆเออ
เดี๋ยวเรามาเล่าแบบคร่าวๆให้ฟังดีกว่าว่าตัว
เออ
Hwanyu เนี่ยเขามีแบบประสิทธิภาพยังไงบ้างหรือว่าเขามีคุณค่ายังไงบ้างที่ทำไมเราสองคนถึงประทับใจเนาะก็คือตั่ว
เออใช่ๆอา ใช
Hwanyu เนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องพวก anti aging
ๆ อา
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เราสองคนก็เริ่ม concern แล้วจริงๆมี concern มาสักพักแล้วเพราะมีก็เริ่มอายุเยอะ
อาถูก พักเลยแหละ
ส่วนเราก็จะเริ่มแบบเลขสามมันก็ต้องเป็นอะไรที่เราเริ่มมาเหมือน
ใช่ ใช่ๆ
concern มากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าเราก็ต้องมาเริ่มดูแลตัวเองแบบ
อืม ๆ อือฮึ
ล้ำลึกให้มากขึ้นเนาะ
ถูกต้อง
แล้วซึ่งตัว Hwanyu เนี่ยเขาพิเศษมากๆนะคะเพราะเขามีส่วนผสมของโสมป่ากว่าแบบสามสิบปีอะ
อือฮึ อา โอ้
คือมันพิเศษมากๆ
เนี่ยแหละค่ะ
และที่พิเศษกว่านั้นอีก
อืม
เขาใช้ทั้งต้นของโสมป่าเลยก็ไม่ว่าจะเป็นเหมือนเอ่อตัวต้นเอง
อืม
ตัวรากเอง
อา
แล้วก็ตัวใบเองก็คือใช้ทั้งต้นเลยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันปังมากเขาบวกกับใช้สมุนไพรอีกกว่าเจ็ดสิบ
ตัวใบอืม อา อืม อา
ชนิด
อืม
ที่แบบรวมกันอยู่ในแบบของตัวไลน์ของฮาวานยู
โอ้โฮ นี่ค่ะ
ก็คือแบบมันปังมากๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขามาเนี่ยเขาก็มาเป็นกล่องเซต
อืม ค่ะ อา
เนาะก็เป็นแบบ special gift set เป็นเซตพิเศษในช่วงนี้ซึ่งเป็น limited edition เพราะมันก็เป็นลายแบบนกฟีนิกซ์ดอกไม้โบตันน่ารักมากๆ
อะฮะ ค่ะ อืม ๆ ๆ ๆจริง
แล้วก็แบบลวดลายมันดูอลังการมากอะเขาเนี่ยได้ inspire มาจากหมอนอิงอะของจักรพรรดินี
อื ม อ๋อ อืม
ก็คือมีใช้ก็คือมงลง
มงลงเหรอคะโอเค
มงลงค่ะ
โอเคค่ะอืม
ก็แบบว่าอลังการตามชื่อของแบรนด์อยู่แล้ว
เออได้
แล้วก็ทุกอย่างของเขาก็คือ Luxury จริงๆนะคะ
ใช่ๆ
ก็ เซตนี้นะคะมาในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็คุ้มมากๆ
อา
คือจริงๆแล้วตัว Hwanyu Line เนี้ยเขาก็จะมี step ในการใช้ของเขา
อืม อา
ซึ่งลูกก็ได้อ่านแล้วก็ศึกษาแล้วก็ได้ลองใช้แล้ว
อืม พอเห็น packaging นะ บอกน้องเพื่อ ๆ "โอ้ไม่กล้าใช้อะลูกเสียดายของ"
มันแบบ เออเสียดาย
อะไรเงี้ยเขาบอกว่า "ใช้ไปมี อะ โอเค ในเมื่อเขาส่งจัดเต็มมาขนาดนี้นะ เราก็ต้องใช้ให้เขาเห็นผล
อืม
ว่ามันจริงไม่จริง
ใช่
และเราก็จะต้องมาถ่ายทอดให้คนอื่นด้วย" เราเริ่มเลยคะตัวไหนบ้างอืม
อ่าถูกเออมาเราเริ่มดีกว่าก็ปกติแล้ว step แรกเนี่ยเราก็ต้องเป็นลงเป็นพวกแบบเซรั่ม ก็คือตัวนี้เลยตัว Hwanyu Imperial Youth First Serum นะคะ
อืม อา
ตัวนี้ โอเค ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ผิวที่เราจะต้องใช้ขั้นตอนแรก ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างแล้วก็ป้องกันผิว
อืม
เนาะ ก็คือเลิศอ่ะโอ้ยกลิ่นดีมาก
อืม กลิ่นดีมาก กลิ่นมันละมุน เวลาแม่ใช้เนี่ย แม้แต่ครีมช่วงที่ตอนกลางคืนนะ เชื่อไหมว่ามันหลับสบาย
เออใช่มันผ่อนคลายอันนี้เขาบอกด้วยนะมีว่ามันช่วยเติมพลังให้กับผิวด้วยนะ
มันไม่ฉุน ก็เรื่องกลิ่น อืม
ก็คือทำให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นอ่ะ
อา
เออ
ๆ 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 ก็บอกแล้วไงว่า ช่วงนี้อะขาดน้องโบกับน้องฟิล
ใช
เอ่อ ต้องเสียหน่อยค่ะ อา
ต่อไปนะคะ เป็นตัวที่เป็นชอบมากๆเลยนะคะ
อะต่อ
นั่นก็คือตัวแอมพูของเขานั่นเองนะ
อืมๆ
หรือ Signature Ampoule ของทาง
อืม
The History of Whoo นะคะ
เออ ใช่
จริงๆเขามีตัว full size นะคะ แต่ว่าอันนี้เราได้มาแถมมาพร้อมกับตัว
ๆอืม
ในเซ็ตเนาะ เราก็เลยได้มาลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเราประทับจิตประทับใจมาก
อา อา มาก ๆอืม
เพราะว่าตัวแอมพูของเขามันเข้มข้นจริงๆ แล้วเดี๋ยวดูเนื้อ เดี๋ยวให้มีทำเนื้อให้ดู
เออใช่ๆนี่ๆนะคะ
มีนิดนึงแล้วกัน ปึ๊บ
นี่ ๆ ดูสิคะ ยืด เนี่ยดู
เขาบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็น
อืม
ตัวแอมพูที่มีสารอาหารแบบครบอะ
อืมอืม
ให้กับผิวอะ
ครบอืมยืดๆอืม
ครบเลยแต่มันเป็นยืดๆแบบนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันเหนอะหนะแล้วก็ไม่ได้ทำให้รำคาญผิวก็คือสามารถแต่งหน้าต่อได้อะ
ไม่ไม่รำคาญ ใช่ อ่ะถูกถูกถูก
ซึ่ง Amazing มาก
ถูกถูกมันจะซึมเข้าไปเลยอะค่ะ
ใช
มันจะซึม่ซับผิวได้ดีมาก
เพราะว่าอันนี้เขามีแบบสารสกัดจากของโสมป่าเหมือนกัน
อืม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 
ทุกตัวเลยค่ะที่เราใช้อ่ะ ตัวแอมพูตัวนี้นะคะเขาจะเขาจะช่วยเหมือนเสริมสร้างเซลล์ผิวอ่ะ
มากกิน อืม อื
ให้ใหม่อ่ะให้มันได้แข็งแรงบางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเราต้องลง
มอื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 ม
essence ก่อนเซรั่มไม่ใช่หรอทำไมอันนี้เรามาลง
อืมอืมอืม
essence แบบอันเป็น step ที่สาม
อืม เพราะตอนนี้นี่คือบอกเลยว่ามันต้องเป็นช่วงที่เราต้องแบบบำรุงมากๆอ่ะ
ใช่
อืม
ตัว essence ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยต่อต้านนะคะสัญญาณบ่งวัย
อืม บ่งวัยอีกแล้ว โอ๊ยตายแล้ว ก็แสดงว่าต้องไม่บ่งวัยแม่จริงๆไงอา
เออก็คืออันนี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องพวกอ่อนเยาว์เลยนะแบบว่า
อืมให้เราพูดจากใจนะอืม
อย่าลืมคอนะทุกคน
ใช่ใช่พอเหลือครีมที่มืออะค่ะเราก็ตบมาที่คอด้วย
ใช่ ต้อง
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ต่อไปนะคะก็คือตัว
อือฮึ
eye cream นั่นเองยิ่งตัว
อืม
eye cream ของเขาเนี่ยมันพอแต่งหน้าไปปุ๊บก็คือตัว
อืม
makeup ไม่ตกร่อง
อ๋อ
เออคือมันมันเติมให้แบบให้ makeup เต็มมากขึ้นพอแต่งหน้ามาปุ๊บรู้สึกว่าใต้ตามันฟูก็คือไม่เหนื่อยล้า
อืม อาๆเออไม่เหนื่อยล้าใช่ๆๆเพราะตอนนี้นะคะซีรีส์ทั้งแม่ลูกค่ะกว่าจะนอนนี่ตีหนึ่งตีสองอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะดูแล้วขอบตามันจะคล้ำๆนิดๆไงเราเลยต้องมีตัวช่วยอา
เออ จริงค่ะ อันนี้เขามีแบบตัวตักมาให้ด้วยนะคะเป็นนกฟีนิกซ์
ดูสิโอ้โฮอลังเลยอะอืมขนาดตัวตักอะ
ก็คืออลังการมากอะทุกคน แล้วก็พยายามแตะๆทำให้มันเบาที่สุดคือจริงๆแล้วเนี่ย
เนี่ย อ๋อๆเขาต้องใช้นิ้วนิ้วนิ้วนางนิ้วนาง
พวก นิ้วนางใช่มันเป็นนิ้วที่เราเหมือนแบบว่าลงน้ำหนักได้น้อยที่สุด step สุดท้ายก่อนที่เราจะไปแต่งหน้ากันนะคะทุกคนก็คือตัวนี้เลยตัวครีมนะคะอันนี้เขาก็บอกเลยนะคะว่าเป็นครีมเข้มข้นที่แบบว่าช่วยชะลอการบ่งบอกวัยอย่างมีแบบหกสิบกว่าเงี้ยเขาอาจจะคิดว่ามีอายุห้าสิบเออ
ได้น้อยสุด อือฮึ อืม อื้อฮื อ อืม อืมๆๆห้าสิบกว่างั้นอาๆเชื่อได้ๆเพราะคนชอบทักเรื่องห้าสิบกว่า <chuckles>
อืม นี่ แล้วอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวแบบ step สุดท้ายที่จะช่วยปรับผิวให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเนาะ
อื มอืมๆเนี่ยเนี่ยค่ะเอาให้ทั่วค่ะ
อืม เรารู้สึกได้เลยว่าผิวมันดูแบบเปล่งประกายอะเพราะอันนี้เขาจะแบบว่าช่วยบำรุงแบบขั้นสุดนี่นะคะเป็นทั้งหมดห้า
อืม
step ก่อนแต่งหน้าของเรานะคะเดี๋ยวยังไงขอแยกย้ายไปแต่งหน้ากันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว่
อืม ใชๆ
ไปเจอกันตอนทำคอนเทนต์เลยนะเราสองคนเนี่ยปกติแล้วเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยใครเป็นตากล้องให้
อืม เออ
หรือว่าเวลาทุกคนเห็นภาพเราใน Instagram เนี่ยทุกคนก็จะงงว่าใครเป็นคนถ่ายรูปให้นะเดี๋ยวต้องทำคอนเทนต์นะคะก็คือถ่ายรูปลง
อืม อา
Instagram นะคะเพราะว่านี่เป็นเสื้อที่แบรนด์เขาส่งมาให้นะคะซึ่งมุมในบ้านตอนนี้ก็คือแบบตันมากไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะรอดไหมนะคะไปค่ะคุณอุเริ่ม
อะ
ปกตินะคะตากล้องก็จะเป็นคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
จ้ะ
ส่วนมากจะเป็นมีทั้งหมดนะ
อืมเทคนิคเหรอคะนี่ค่ะแม่ก็จะใช้วิธีแบบว่าตีลังกานี่ๆๆเห็นไหมคะตีลังกากล้อง
อันนี้เราบอก
อาแล้วก็ตรงช่วงเท้าเขาเนี่ยจะให้อยู่ตรงนี้นี่ๆเส้นนี้เลยช่วงเท้าเขามันจะทำให้ดูตัวเพรียวแล้วก็สูงขึ้นที่รูปเขาสวยๆเนี่ยฝีมือแม่ทั้งนั้น โอ้ยตายแล้วฝีมือ แกจะบอกว่าไม่เป็นไรมิได้แล้วได้แล้วเราก็แบบประเภทแบบอยากให้มันออกมาแล้ว
ไม่คือมีคนยืนตรงและเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องการให้มีสิ่งคือแบบ
ใช่ใช่ใช่ มาเกะกะ
เอาง่ายๆนะคะทุกคนว่าไม่ธรรมชาติ
อ่ะ
คือมีจะเป๊ะไม่ใช่ไม่ธรรมชาติคือมีจะเป๊ะว่าแบบไม่ได้เลยกระเป๋าต้องแบบตรงคือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบซีเรียสมากแต่มีก็จะแบบไม่ได้
เออเป๊ะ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  เออ ไม่ได้ไม่ได้ลูกอีกนิดนึง
ลูกก็แล้วคือประเด็นคือเราก็แบบไม่เอาก็จะเอาแบบนี้อ่ะตีกันทุกรอบอะค่ะทุกคน
<laughs> เออทุกรอบทุกรอบอ่ะ
มีอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะที่จะต้องถ่ายให้เขาอันนี้ถ่ายคู่ยังไงมีต้องไปเปลี่ยนเสื้อ
อ่ะ อ่ะ อ่ะไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะอืม
เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเสื้อด้วยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะก็อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่สองนะคะก็เดี๋ยวต้องถ่ายลงวันแม่นะคะ
ได้ได้ อือหือ
อ่าเรียบร้อยนะคะกับการทำคอนเทนต์ลง Instagram นะคะก็เดี๋ยวต่อไปไปกินข้าวกันก่อนนะคะมีสั่งอาหารเกาหลีมาจากร้านประจำที่เราสองคนชอบด้วยนะคะหลังจากทานข้าวเสร็จก็เดี๋ยวมีถ่ายคลิป
อืม อ่า
เนาะสำหรับ YouTube เนี่ยแหละก็เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังกันนะคะ
ค่ะ มาโชว์ฝีมือสิคะ
นี่เอาใช้เป็นอันนี้นะทุกคนก็คือเข้มข้นที่สุดแล้วชอบที่สุดแล้วอ่ะค่ะเดี๋ยวเราขอใส่สแปมนิดนึงนะคะ
อ่า อืม
อันนี้รามยองฝีมือเรานะคะก็คือง่ายๆมากเลยค่ะทุกคนก็คือแค่ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะชอบมากๆเลยอะเดี๋ยวถ้าใครชอบเดี๋ยวยังไงแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ
อืม ใช่ใช่ อืม ค่ะ
ที่สั่งมาวันนี้ก็มีหมูสามชั้นเนาะ
อ่า จับแชร์ของโปรดของแม
อันนี้จับแชร์ใช่แล้วนี่ข้าวกล่องเขย่านะคะแล้วก็ซุปกิมจิ
่ อ่า อืม
เบคอนผัดเนยนะคะกับข้าวโพดแล้วก็กิมจิ
อ่า อร่อยมากนี่เห็นไหมคะ
นะจ๊ะอร่อยมากอันนี้ร้านโปรดเลยนะคะ Nice to meet you นะคะ
ใช่
ไปค่ะเดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันตอนถ่ายคลิป
เออ
ก็เมื่อกี้ถ่ายคลิปกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็หลังจากถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ต้องมีถ่ายปกคลิป
อืม
ตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า
อ่า อืม
ถ่ายคลิปกันมาทั้งวันแล้วนะคะ
ตอนเพนท์เฮาส์หนึ่งเนี่ยเพราะว่า
มีลูก
เราเราดูแล้วเนี่ยมันจะมีเด็กในเรื่องเนี่ยหลายคนใช่ไหมมันคนไหนมันคนไหนจนนะต้องแบบไป crop อ่ะ crop จากในหนังอ่ะแล้วเพื่อที่จะแบบมาหมุนดู
เราก็งงว่ามีทำอะไรวะแบบว่า
เออหมุนไปหมุนมาดู
มีแค่ <laughs> มีก็พยายามพอสแบบว่าดูดูอยู่แล้วมีก็พอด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 แล้วมีก็แคปหน้าจอพอแคปเสร็จเว้ยลูกไม่ได้แล้วหน้าก็แบบเหมือนหน้าแบบเลยอย่างเงี้ยก็เอาใหม่
อ่ะ อ่า เออ <chuckles>
รีกลับไปใหม่แล้วก็แคปใหม่แคปใหม่แล้วก็
ใช่ใช่จริง
พอเสร็จปุ๊บอยู่ๆได้แล้วได้ปุ๊บซูมซูมไม่พอหมุน
อ่ะ ซูม หมุน
แล้วประเด็นคือเวลาหมุนอ่ะมันก็หมุนตามที่มีหมุนเว้ยพอมีลืมล็อกหมุนไปเรื่อยๆเว้ย
<chuckles>
มันก็ตามมีไปเรื่อยๆจนเราแบบมีทำอะไรช่วงเย็นแล้วเนาะ
<chuckles> อ่า
อาบน้ำมาแล้วแล้วก็ล้างหน้าล้างเมคอัพออกใช่ไหมเรามาใช้ตัว
อ่ะ
Royal Privilege Cream เนี่ยช่วงเย็นกับช่วงกลางคืนอะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราชอบมากกว่า
ตอนที่ แบรนด์ส่งมานะ ดูดิดูกล่องที่อลังการงานสร้างไหมมันสวยมากสวยจนแบบว่า บอกน้องว่าเพื่อนนี่ลูกไม่กล้าใช้
ตัวเนี่ยค่ะ ตัว Royal Privilege Cream ตัวนี้นะ เขาบอกเลยนะคะว่าเป็นตัวท็อปของทางแบรนด์ของ
อืมหือ
History of Whoo เลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นครีมที่แบบทรงคุณค่ามากๆ
อ่า
เพราะด้วยส่วนผสมที่มันหายาก
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ล้ำค่าที่สุด
อืม
เพราะว่ามันเป็นโสมป่านะคะ
อืม อ่า
กว่า ห้าสิบปี
อันนี้ห้าสิบปีอืม
ใช่ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของดอกโสม
อืม
ที่เขาบอกว่า หนึ่ง ปีเนี่ยมันจะแบบบานแค่แบบว่า สาม วันเองอะก็คือบอกเลยว่าหายากมากๆ
โอ้โห เห็นไหม
แล้วก็ล้ำค่ามากๆจริงๆนะคะทุกคน
อืม อืมอืม
มันช่วยเราในช่วงกลางคืน เพราะเหมือนเราผ่อนคลายมาตอนกลางคืนเนาะ
มาก
ตอนกลางคืนเราแบบได้ relax จริง พอครีมมันได้ใช้ตอนที่เรา relax ผิวเราก็เหมือนพักผ่อนไปด้วยเออ
ด้วยด้วยเลยใช่ใช่
มันก็เลยยิ่งทำให้เหมือนเรารู้สึกว่าหน้าเราพอตื่นเช้ามามันดูแบบว่าอ่อนเยาว์ขึ้น
อืม
มันดูมันดูนิ่มนวลแล้วมันดูเหมือนว่าแบบ
อืมอืม ตื่นมาน่ะใสอ่ะหน้าเออแล้วก็มามองกันแหละพอเราใช้เสร็จแล้วตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเออไหนลูกมามาลองมาดูซิว่าหน้าเราใสจริงหรือเปล่าเออ
เออ หน้ามันใสเออ เพราะมันช่วยฟื้นฟูจริงๆนะคะทุกคนมันช่วยฟื้นฟูผิวจริงๆ
ใช่ใช่
แล้วก็ช่วยแบบเหมือนแก้ปัญหาผิว
อืม ก็แล้วแต่คนเนาะจะว่าจะชอบจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราสองคนแม่ลูกชอบกลางคืน
จริงแล้วแต่คน ใช่ ใช่ อ่ะเราก็คือมีใช้ตัวเซรั่มก่อนด้วย
อืม
เพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นเหมือนแบบว่าการเปิดผิวใน step แรกเนาะอ่ะก็ใช้มันนิดนึงแบบนี้
อื ม อ่าอ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่เราเห็นกระปุกสวยแล้วอยากใช้อยากโชว์เรื่องเรื่องอืมอยากโชว์หอมจริงๆอืม
จริง แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราแอบติดใจตัวแอมพูใช่ไหมคะ
หอม
เราก็เลยจะชอบใช้ตอนกลางคืนด้วย
อืม
อ่ะมาแล้วก็ต่อไปนะคะ ก็ใช้เป็น eye cream
อ่ะ
ลืมไม่ได้เลย
เออลืมไม่ได้เลยนะเพราะเราสอง่คนนี่คือแบบว่าพูดง่ายๆว่านอนดึกอะค่ะเหมาะกับคนนอนดึกเลยอะอืม
ใช จะได้แบบว่าอ่อนเยาว์นะคะ
ใช่
ก็แตะแตะ tap tap ไปเลย
อ่า
พยายามอย่าถูนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ step สุดท้ายเราก็ต้องมาใช้ตัว
อือหือ อืม
Royal Privilege Cream นั่นเอง อันนี้นะเขาจะช่วยเรื่องแบบทำให้ผิวมันดูสุขภาพดีด้วยมามี
อือหือเหรอเออ
ใช่ คือแบบว่าไม่ว่าจะมองมิติไหนอ่ะมันก็จะดูแบบว่าผิวแบบดูแบบสุขภาพดีงาม
อืม เออดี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 ชอบชอบเขาส่งมาให้นี่นะบอกเลยว่าโอ้โหแบบว่าน่ารักมากส่งมาแบบอลังการแล้วดูสิคะแต่ละชิ้นเนี่ยไม่บอกสรรพคุณหรือแบบว่าส่งต่อนี่มันไม่ได้เลยอ่ะโอ้
อืม ถูกอ่ะ ไหนดูสิ
กระเบื้องเลยเนี่ยโอ้ยคุณคุณกระเบื้องเออผิวนั้น
เออ อ่ะนั่นแหละค่ะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ตัว Royal Privilege Cream นะคะ เขาก็จะทำให้ผิวมันดูนุ่ม
อืม อ่ะ
แล้วก็ดูชุ่มชื้นทุกมิติเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นครีมที่ใช้แล้วมันทรงคุณค่ามากๆ
อืม
ก็คือใช้เสร็จปุ๊บก็มงลงเลยค่ะ
อืม เออใช่อ่าไหนลูกบอกสิคะราคา
นะคะ อ่ะอันนี้นะคะมาในราคากระปุกนี้นะคะ
ยังไงคะ
มาในราคา
อ่ะ
เจ็ดหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้มาแค่กระปุกเดียวนะคะ
อืม อ่ะนี่
ในกล่องนี้เนี่ยเขาก็มากับอีกกระปุกนึงนี่แถมมาอีกนะคะ
แถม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 โอ้โหคุ้มมาก
เป็นกระปุกที่ สี่มิลลิลิตร
อืม
เนาะ ก็คือสามารถเป็นแบบ travel size แบบพกพาไปแบบต่างจังหวัดหรืออะไรก็ได้เนาะ
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องแบบว่าพกกระปุกใหญ่อันนี้ไปเนาะ
เอากระปุกใหญ่ไป อืมแล้วนี่บอกเลยนะกำลังสร้างบ้านใหม่ใช่ไหมคะ บอกเลยไม่ทิ้งนะคะอุปกรณ์พวกเนี้ยเอาไปเป็นของตั้งโชว์ได้อีกไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้ง
แล้วก็ เหลือๆก็ทาไปลงหลังมืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มือ เพราะว่าตอนเนี้ยไหนจะล้างมือบ่อย แล้วก็ไหนจะแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นเนี่ย่
ใช
ที่เหลือๆที่มือน่ะไม่ต้องไปเช็ดออกหรือล้างออกนี่ค่ะเอาเลยค่ะ
ถูก ทาไปที่หลังมือ
หลังมือเลยค่ะ
ใช่
มันจะได้ทำให้แบบว่าความเหี่ยวของเราเนี่ยมันแบบ
ลดน้อยลง
ลดน้อยลงแล้วก็ดีขึ้นเห็นไหมอ่าไหนๆนะคะ เราได้ส่งต่อของดีๆให้กับทุกๆคนแล้วนะคะ ลูกเราบอกสิคะว่าซื้อที่ไหนอะไรอย่างไรคะ
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะ
อืม
ก็สามารถหาซื้อกันได้ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ของเขาเลยนะคะ หรือว่าถ้าตอนนี้ยังไม่สะดวกออกไปข้างนอกนะคะ
อืม
ก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าสอบถามเข้าไปได้ที่ Chat and Shop ของทางแบรนด์เขาได้เลยนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวยังไงเพื่อนจะทิ้งพวกรายละเอียดช่องทางต่างๆ
อืม อือหือ
ไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ที่พิเศษกว่านั้นคือในเดือนนี้เนี่ย
อืม
ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อ่า
สิบห้า สิงหาคมนี้เนี่ยเขาก็ฉลองวันแม่นะ
ค่ะ อื
ก็คือ Mother's Infinite Love นะคะ
ม
ซื้อสินค้า
อืม
ตัวไลน์ของ Hwanyu หรือตัวของ
อืม
Royal Privilege Set เนี่ยเขาก็จะแถมไปเลยนะคะ
อือหือ
ตัว Royal Cream สี่มิลลิลิตร
อืม
ไปเลย ก็คือเขาเอาง่ายๆว่าแถมแบบจุกๆ
อืม
ราคาพิเศษด้วย แล้วก็ของขวัญพิเศษในช่วงวันแม่ด้วยก็เป็นอะไรที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะทุกคน
อ่ะ อือหือ จริงไปจัดเลยนะคะเชื่อเราค่ะมา
ถูกค่ะ วันนี้ก็ใช้ The History of Whoo ทั้งวัน
ทั้งวัน
ทั้งวันนะคะก็ประทับใจมากๆเลยนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับ
อ่าแต่ก็คุ้ม อืมประทับใจ
One Day with Mom อุและพะเพื่อนนะคะ
อ่า
ในเวอร์ชั่นที่แบบอยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
เนาะก็เดี๋ยวยังไงนะคะ พอเราได้ย้ายบ้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะทำเวอร์ชั่นอยู่บ้านใหม่
เออใช่
มาให้ดูด้วยนะคะ
อ่า
ว่าอยู่บ้านใหม่กับบ้านเนี้ยแตกต่างกันยังไง ก็รอติดตามกันนะคะ
อ่า
อีกไม่กี่เดือนแล้วอดใจรออีกนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย